สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของวัดศรีชมพูเนาะครับผม อยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง คือวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่จินดาเพชรมณี ได้ตัวเลขต่องวดแล้วพี่น้องห้าเจ็ดเก้า กับเจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมครับเหตุการณ์จะเป็นแบบใดติดตามชมไปพร้อมๆกันครับท่าน
ทูมีคอมเมนต์อยู่ครับพระครูขอเบอร์โทรพระครูแนวสันผมก็จักสิว่าจังไดผมก็บ่มีเนาะครับผมก็บ่เป็นหยังครับผมเพราะว่าถ้าให้ไปนี่พระครูคือสิบ่วางสายดอก
อืม
เออบ่ต้องให้ค่ะ
ครับผมครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ทำภารกิจเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเคร่งครัดเนาะ
ครับผมก็บ่มีอีหลีนะครับผม
เพิ่นเคร่งครัดนำ
ครับ
การปฏิบัติเนาะเพื่อกำลัง
ครับ
มีตั้งแต่อันนำผู้ซอยพุ่นล่ะ
นั่งอยู่ อ่ามีน้ำผู้ซอยค่ะ
เออครับผม ครับผมครับ
นะ
กะเนาะ
อืม
จังไงคือคือกันกับมัน กำลังนั่งสมาธิกระเร่งกระเร่งกระเร่ง มันสิยากครับพี่น้อง <laughs> ขอขอโทษนำหลายๆนะคะเนาะ
ครับครับแม่น
จ้า
ครับไป
แม่เฮามาได้มาส้มเวียงว่างเพิ่นก็สวยงามเฮาก็ได้เป็นบุญตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับแม่นครับ
บุญกุศลนี่ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนของบุญผลา ร่ำๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ให้โชคให้มาน
ครับ
แล้วก็บุญผลาก็ให้ได้ร้อย ร้อยไร่พันไร่หรือว่าล้านไร่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ
สาธุค่ะ
ครับสาธุครับผม
เนาะ
ว่าท่านอยากไปเนี่ยนะ
บ่ทันละไปยังนั่งจ้อง
อืม
<laughs> มันเป็นจังไหนเนาะค่ะเจ้าค่ะ
เอาให้มีจิตใจเข้มแข็งกันอีกนะ อืมขอพรขอบารมีก็
เขามีอิหยังสิว่าจา
รักษาสุขภาพกายสุขภาพจิตให้มันเข้มแข็งขึ้น นะภาระหน้าที่ครอบครัวยังรออยู่
สาธุค่ะ
นะ
อืม
อืม มื้อนี้ก็เป็นมื้อพระจันทร์เต็มดวง
มื้อนี้ขึ้นปีใหม่
อืม
ปีใหม่ของอ่า ของลาวเฮา สิบห้าค่ำ
อืม
ขึ้นปีใหม่
อืมอืม
ปีใหม่คักคัก
ครับ
นับตั้งแต่เป็นเที่ยงคืนไปขอให้ผู้ขาเป็นชีวิตใหม่ขอให้ได้เป็นลูกหลานมหาเศรษฐีพี่น้อง ที่มาในมื้อนี้บ่แม่นมีหยัง คือขึ้นปีใหม่เลยค่ะ แม่นมาขอพรจากเพิ่นนะคะปีใหม่นี้ขอให้ลูกได้เป็นลูกหลานมหาเศรษฐีเด้อเจ้าค่ะเจ้าปู่เจ้าย่าเอ้ยว่าซั่น ประทานทรัพย์ประทานสมบัติให้ลูกให้หลานปู่ย่าเบิดทุกข์เบิดยากเบิดหนี้เบิดสิน สาธุค่ะ
ครับผม
มึงงวนบางยาผู้ขาจุกนักอีพ่อ <laughs> สามหกเฮ็ดเซน <laughs> มันมาออกสามหาเนี่ยล่ะพี่น้อง <laughs> หาแต่ฟืนก็มาหาอีพ่อใหญ่เลยค่ะ สาธุค่ะ
สิฮอดปีใหม่แล้วก็ลาคนเปลี่ยนกันตัวบัดนี้
ครับ
แม่นค่ะสาธุ
ครับสาธุ
เอาความร่ำรวยกลับขึ้นไป
สาธุ
ครับสาธุ
นะ
จินดา เพชรมณี วันที่สามสิบธันวาคมหกสี่ที่ว่าต่องวดน่ะนะ ห้าเจ็ดเก้า กับเจ็ดสี่ แม่นอีหลีบ่น้อจินดาเอ้ย ถ้าแม่นแล้วหรือว่าบ่แม่นจั่งใด ให้บอกพ่อแม่พี่น้องมาดู
เอาอยากพูดอะไรก็พูดออกมานะ อืม
ลูกว่ามันแม่นแล้วมันยังคือว่าบ่แม่นเฮ้ยพ่อ
กล้องบังดีๆ ดูให้ดีๆ ดูสิดูกระดูกดูสิ เอาให้มันถูกหลักเอาให้มันถูกหลักสิ พบรักคือ อิตสวมโนคุโส วันนี้เป็นวันพระนะ ให้มีศีลมีธรรมนะ
โอ้
สามเจ็ดสี่กับเก้าสี่พี่น้อง จินดาเพชรมณีเขียนว่าหันครับผม สามเจ็ดสี่กับเก้าสี่
สวงไป
ช่วงละปูคือเป็นจังซี่
โอ้ยปล่อยออกไป
ลูกคือเป็นจังซี่ ลูกลูกคือเป็นจังซี่ลูกบ่เคยเป็นจังซี่อะ
สร้าง
สาธุ ถ้าองค์ข้างในของผู้ขาอยากมาเฮ็ดมาสร้าง ขอให้อันนี้ให้มันแม่นมันใช่ ขอให้ทุกคน ให้เพิ่นได้ทรัพย์แต่ไม่เฮ็ดมาสร้าง ลูกตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าเพิ่นได้โชคได้ทรัพย์ ลูกอยากให้เพิ่น มาสร้าง บันไดสวรรค์ เจ้าปู่
หมุนหมุนแกะแกะไหม
จุดประสงค์ ลูกอยากย่างขึ้นข้างบน
สร้างที่ไหนก็ได้บุญทั้งนั้นแหละนะ
เจ้าค่ะ
อธิษฐานจิตเอา ถ้าเป็นบุญก็คงจะได้สร้างนะ ร่วมกับองค์เจ้าปู่นะ
สาธุเด้อ ถ้าจินดาเพชรมณีแก้วได้มีบุญบารมีได้มีบุญวาสนา ขอ มื้อนี้มื้อ
เนี่ย
วันปีใหม่มื้อสัน
ปากกาเขียนให้นะครับ ไม่ไงเขียนโชคให้นะ
ลูกเอ่ยว่าจาไปนั่น ขอให้เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างบันไดสวรรค์อยู่ในเวียงในวังเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าค่ะ สาธุ ข้อยอยากสูบยากอกใหญ่ๆผู้ใดมีให้ข้อยสูบบ่
เอาไหน เอาเลย เอาเลย ไปเช็คผม ผมขึ้นมาไปที่กันทำไมคือคือคือกองโฟมเลยนะว่าตู่แล้วพูดในแม่เทศไปให้เจ้านะ ที่จะอยู่ในผมเนี่ย ได้บ่รู้ไหม
ข้อยอยากได้สูบอยู่ในในนี่
อืม
แม่นข้อยบ่เอาอันอื่น
นี่นี่นี่
พี่น้องครับ บุญผลาพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะสวัสดีครับทุกท่าน